ไป ไปจูงมือแม่ขวัญไป เออ ไป ไปพากันไป เข้าบ้านเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไปเถอะล่ะ แม่ขวัญเรียกเขาไปพุ่นแหม่ ละสิไปใส หืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเจอพ่อเสมมาจัดการอีกนี่
ของกินที่นี่เด้อ
เออ เออ
มาเด้อมาเด้อมีมันแก้วเด้อ
บ่ล่มบ่แล้ว
จ้าไม่มีทางจ้า
บ่ล่มบ่แล้วจ้า
ไป
บ่ดำบ่แล้วจ้า บ่แล้วบ่เลิกจ้า หันตูดใส่แล้วจ้า
ถอยหลังแล้ว ถอยหลังแล้ว มา
ไป ไปจูงมือแม่ขวัญไป เออ ไป ไปพากันไป เข้าบ้านเลย ไปเลย มาหอดหน้าคอกแล้วบ่ยอมเข้า เอาคือจูงมือกันมาอยู่บัดหอดหน้าคอกแล้วบ่ยอมเข้าโอ้ย
ยอมนะ มา
ไป ไปวะ
มา
บ่ไป
ไปข้าว มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
ม่วนเพิ่นได้อบัดนี้
เนี่ยมาเด้อมาเด้อ
บ่แล้วคันบ่ขวมบ่แล้ว
ความไม่แล้วนะ ความไปได้ความนี่คือสิไปแล้วมั้ง
แม่นถ้าบ่ขวมบ่แล้ว
เอาไปตรงนี้
เออ
ตรงนี้ก่อน
พุ่น ไป <laughs> ตาม ตามบ่ โอ้ไปต้นกล้วย
มาเด้อมาเด้อมา
ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วยน้อย ต้นกล้วยน้อย กล้วยน้อย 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 ไปอีหลีได้นั่น
มามา มามา
ไปบ่
โอ้โอ้โอ้หลังอยู่
บ่เหลือ บ่เหลือ
เอา
หึ
ความซะ
เออ
หอย
ขวมบ่นั่นวางไว้ให้แล้วเอาวะ เอาวะ เอาวะ เข็นไปพุ่นเข็นไปดำเองเลยไป ไปเลยเข็นไปเองเลย
ไปเองจ้ะ
อืม
ถอยหลังแล้ว
ก็พยายาม
ถอยหลัง
พยายาม
เฮ็ด
เขาล่องกลางบับ
เอา อยู่จังได
<laughs> สินั่ง
อยู่จังได
เสียวตูดนั่ง
อีหยัง
เอ้ยเอ้ย
อีหยัง
เอ้ย ระวังขาหลังเด้อแม่ขวัญเอ้ย นั่น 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 เฮ็ด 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ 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 ขาหลัง <laughs> อย่าไปซะขยะ อุ้ย บ่ได้กวนอันนึงก็กวน กระโจก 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 กระโจ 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 โอ้ย
เพราะนั่นแล่นตามกล้องเนาะ โอ้ย เปล่า รับนั่งก็นั่งกล้อง
ถอย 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 ป้าป๋าแม่สิแตก เฮ้ย
ออกน้ำพอสิหัก เก็บกินน้ำหรือเปล่า เปิดน้ำ
เอาไปจนได้ อุ้ย ของขาแม่เกือบล้ม เออ ปีปี ปีปี
เดี๋ยวพี่ปี เดี๋ยว
เดี๋ยว ปล่อยก่อน ปี ปล่อยก่อนลูก ปล่อยก่อน เอาฟังไหม มาเร็ว มาเร็ว พี่ขวัญมาเร็ว มาเร็ว
อย่า หยุด
เฮ้ย บ่ต้องกวน
เอาไป เอาไป
เออ ไป เอาเก็บตัวนั้นไป
ดึงไปให้พี่สาวไป ไปพี่ปีไป
ไปพูน ไปพูน ว่ามาเหยียบหยังอยู่นี่
ขาละ ยกขา
ยก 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 น้ำมันบ่ไหล เออ นั่นละ ไป พากันไปกินไส ไปละพุ้น ลากไปให้แม่ให้พี่แล้วไป
เหยียบไปนะพี่ พี่ฟันเหยียบไป เห็นว่าเขามาได้พี่ปีสิดึงเขาได้ดึงแบบได้ มาเหยียบสายยางไป
ขาหลังเสย ดึงไว้ พี่ขวัญดึงไว้ เออ นั่นพี่ดึงเอาแล้วพ่อ บัดนี้ เอา พี่ปีกินเลย พี่ปีหิว
ดึงสายยางพี่นั่นเดียว
นั่น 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 หน่วยก่อกวน เอา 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 หลุด น้องเป็นผู้ได้น้ำ น้องเป็นผู้ได้น้ำ พี่ได้สายเป่า ไปเลย ไปนำกาแฟเลยนั่น กาแฟไปแล้วนั่น
ขาหลังง่ายเลย มันติดลิ้น มันติดขาหลังอยู่ มีสายยาง
พี่อยากน้ำแล้วนะแม่ เออ นั่นน่ะ ปี เออ นั่นน่ะ ลีลา
เขาก็เลยเอาขากล่องไปเลย เดี๋ยวกบเลยไปเลย
พ่อใหญ่เสมโตเอาตัวนั้นให้เล่นว่ะ อุ้ย
อันนี้ นี่ มาเดิน มาเดิน
ไปเอานำพ่อ เอา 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 หลุดแล้ว หลุดบ่ หัก หัก ขาพันไว้เลยวะ
เดี๋ยวก็ออกดอก
พี่ก็ดึงพ่อพี่เอ้าพี่ก็หิวน้ำน้องน้องก็แย่งโอ้ยโอ้ย
ผมนอน
เอาเออนั่นน่ะปี เยอะ
ใส่ยางหันเอาขึ้นก็หัก ขา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยคนประเดี๋ยว คนประเดี๋ยวนี่
ลมทวนนะแม่โพก็ได้ <laughs> ไปใส่อีกเนาะวันนี้เนาะ แซ่เออถือแซ่ไว้เออถือแซ่ไว้เออ ถือแซ่เลย
ย่านบ่บ่ย่าน
เดี๋ยวบ่ได้ ถือบ่ยากหรอก
เอาเอาเอา
สีมันจะกัดไป
เอาญาติกันกับปีละบัดเดียว เอา เอา เขาบ่แม่นแม่ตายนะเพราะเขาสิปล่อยให้นะ นั่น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 เออนี่ไปเอาตัวพี่ละไปเลย
เดี๋ยวเขาหัวมันมีน้ำเดี๋ยวเขาเด้อ
ไปเลย
มามาแล้ว มันจะขึ้นเดี๋ยว
ปี
มันมีน้ำออก
<laughs> น้ำบ่ไหลเยอะ เยอะน้ำบ่ไหลเยอะ แปวแววแวว
ออกน้ำมันก็มี
เออเอาละบัดนี้ถึงน้ำแล้วก็ตัวไผตัวมันเด้อ โดนน้ำแล้วก็ตัวไผตัวมัน
กินบ่ต้องกัดนะน้ำมากินก็บ่กินบ่คือ
อยากกวนเขาซื่อๆนี่
นั่นนั่นพอได้ลูกนั่น จำกันบ่ได้เปียกน้ำ
จากง่วงง่วงก็สิซื่นเลยติเนาะ โดนน้ำแล้ว
เอาพอเที่ยว
โอ้ยแม่ง
นี่ก็
โอ้ ว้า
พอได้นะ
นั่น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 
แต่ถึงน้ำไปไม่ได้
เออถึงน้ำแล้วเป็นคนละคนได้บัดนี้
สร้างตกมันได้บ่
ตัวไผตัวมันเด้อบัดนี้เออ ตัวไผตัวมันเด้อบัดนี้เด้อ
เอารับ
เอ้ยล่ะอาบน้ำอูอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ควรไปลูบทั้งหลัง ลูบทั้งหลัง เออ เออ นอนดีๆให้แม่กวันถูขี้ไคลให้
มีแปรงไหมมีแปรงไหม
พุ่นแปลงเดี๋ยว
เฮ็ดอะเบิ่งเพิ่นนั่งแอคชั่นเนี่ยเฮ็ดอะ
แปลงนี่มองเสาปูนไหมครับ
สิอยู่ให้แปลงบ่ละบัดนี่ลุกล่ะ เอออาบน้ำให้พ่อพร้อมนี่ล่ะมื้อเช้า
นั่นเอ้ยเป่าไกลกันนี่ไง
เอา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 ขาดขาด
แต่ยางก็สิขาด
เออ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  เอาแล้วเอาแล้ว
ตาได้ถูบ่ล่ะ
บ่ได้ถูดอกพี่ขวัญเอ้ย ไปแล้วพุ่นอาดลาดแล้วพุ่น หาพี่กาแฟละบัดนี้ เจ้า ไปมอง
ยันเปียกน้ำ
ไปเล่นแป้งตัวบัดนี้ นี่ ปะฝุ่นแล้วบัดนี้
กาแฟอย่าเปียกน้ำ
Darling fly go to your mom.
เท้ามันก็ติดปาก
ง่วงนอนบ่
บ่แม่นง่วงเฮาบ่มีเปนอน
เปสีนั่นนอน
นอนบ่ได้เปตัวใดปวงเต
สั่นบ่ไอ้สีน้ำเงินเนี่ยก็ถูก
เอ้
โอ้ยเป็นขวัญเป็นตาได้ถูบ่นี่
บ่ได้ถูดอกพุ่นเล่นดินแล้ว บ่ได้ถูดอกอาบแป้งแล้ว
สิขาขัดกับบ่ได้ขัดว่างเสา
อาบแป้งแล้ว
ปลาเป้ง
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
ตายสิขัดสิไข่
นี่ปะแป้งแล้ว นี่ นี่บัดนี้ผู้ใดสิกอดบัดนี้พ่อสตีฟกอดไหม
บ่กล้ากอดแล้ว ทาแป้งสิ โอ้ย
เว้ย